ถ้าเราไม่ยกตัวนี้มันข้ามคันนาไม่ได้ปะ
ได้แต่ ลือตู้เยอะ
เราต้องบังคับให้นี่มันตรงช่องว่างใช่ไหม
ไม่เป็นไรโน่คือเราจำหลับ
อันนี้เวลาเราข้ามเราไม่ต้องยกตรงนี้ป่ะ
พวกนี้มันลือ ถ้ามัน ข้ามได้ต้องยก
โอ้นี่เชือกพันแล้วนี่เชือกอะไรนี่
เชือกว่าว
เฮ้ยไม่เป็นไรป่ะ
อัดเสร็จพวง
<laughs> เนี่ย อันนี้มันดึงงี้ป่ะนี่ดึงได้ไหมนี่
ดึงได้ จอด ใหญ่ มันตัววัวใหญ่
แล้วไอ้ข้างใน128กับ124มันไม่เหมือนกันบ่
เหมือน
มันต่างกันตรงไหน
ต่างกันปืน
ลูกปืนบ่ ลูกปืนใหญ่กว่ากันงี้บ่
128เป็นลูกปืน ลูกปืนคู่อันนี้124เป็นลูกปืนอันหนึ่ง
อ๋อ
128กันลูกปืนลูกสู้กันปี
มันลูกปืนคู่มันก็ดีกว่าเลยนะ
นี่
ดี แต่ขนาด ปันเนี้ยมัน
ฮะ
ขนาดเท่ากันหมดเลยบ่
สู้เท่ากัน 128น้ำใหญ่นะ ไม่มีกระทบ
อันนี้หน้าของอะไร128บ่
อันนี้124
หน้า 12อ๋อใหญ่กว่าแล้วก็ลูกปืนเป็นลูกปืนคู่
128จะใหญ่
แต่นี่มันเป็น124แต่เราเอาแต่ไส้ใน128มา modify หมกเลยนี่
128มันจะใหญ่ กว้าง
แต่กว้างมันก็อัดเต็มเร็วกว่าดิเนาะ ได้กี่ก้อนในวันหนึ่ง วันหนึ่งได้กี่ก้อน
วันคนเดียวได้เกือบ500คน
โอ้
อัดด้วยยกด้วย
<laughs> โอ้สองคนต้องได้เยอะกว่าแล้วนี่ มันอยู่ที่ถ้าเราไม่ค่อยได้ย้ายมันก็ได้เยอะเลยเนาะ
อยู่ที่ฟางเลย
อ๋อ อันนี้อัดก้อนกี่บาท
เมื่อกี้นี้13 บาท
13 บาทป่ะ คืออยู่13 บาท
ขอบคุณบอล ฮะ ลือได้มี
<laughs> โอ้เจแดนสั่งแล้ว มา อันนี้อะไรเนี่ย นี่จะเป็น ที่เขาใส่ฟางโอ้ใส่เชือก จะร้อยต่อกันก็จะดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงเนี่ย
นี่รถเชื่อมเต็มคันนะรถคันนี้
เชื่อมตรงไหน
มีแต่รอยเชื่อม
<laughs> นี่แหละ modify เนาะ อ๋ออันนี้ปกติมันไม่มี
ไม่ทำเอง
อ๋อล้างเครื่องมือ โอ้ตูดเลดอีก ตูดเลดอีก
ดูเลนหน่อย
โอ้แต่งนั่น
มีคนมัดเชือก
<laughs> อ๋อลูกน้องกันนะลูกน้อง เฮ้ลูกน้องมาด้วย <laughs> อันนี้ไม่ปิดบ่ฮะ อันนี้ไม่ปิดบ่ ไป ล็อกด้วยบ่ ฮะ อ๋อนั่นไง อ๋อ ดูแล้วทีนี้ เราจะทำการอัดต่อแล้วครับ โอ้แจ๋วอยู่นะวันหนึ่ง500-600 ก้อนนะ คนเดียวยังได้500-600 ก้อนโอ้ติดแล้วพี่ ขยันครับ ช่างโครงนี่โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามช่องสจ.ดัมซิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ